ไปหลายๆเหมือนแรกผัดเขาทอดไข่ดาวพวก ง่ายดี
ข้าวผัดไก่เนาะ
เออ
มาไปเอาของมาแล้ว
เจ้าที่ไหนในเมืองนะบ่
จ้ะ
อือฮึ
ลูเซียอย่าฮออินเตอร์รสดีไก่ บ้านพี่หน่อยไม่มี
อ่าฮะ
ดูฮอไหม
พี่มีตัว
รสดีไก่
ไก่
เลยมีเนี่ยพี่พี่มีอยู่ล่ะรสดีไก่
มีบ่มีหลาย
อ๋อจะเจอครับเพื่อน
เพราะว่าอย่างถ้าห่ออันนี้มันกันเอา ปลาไทยที่เดียว เพราะว่ามันเป็นน้ำมันหอยแล้วมันมันมันห่อยากนะเป็นว่านกก็ได้บ่อยากใส่เครื่องปรุงสิเนี่ย นกเลยอยากใส่แต่
ๆอ๋อจะเจอครับเพื่อน
เพราะว่าอย่างถ้าห่ออันนี้มันกันเอา ปลาไทยที่เดียว เพราะว่ามันเป็นน้ำมันหอยแล้วมันมันมันห่อยากนะเป็นว่านกก็ได้บ่อยากใส่เครื่องปรุงสิเนี่ย นกเลยอยากใส่แต่
ดิบขายดีขายดิบขายดีเพื่อนๆดูสิ โอ้ยไม่มีจะขาย เดี๋ยวพะแนงก็จะหมดอ้าว อาลีฮุบ อาลีฮุบสลุด โอ้ยโย โอ้นี่ข้าว นี่นะคะอาหารไทย นัน นี่ปอเปี๊ยะ ไก่ ไก่ทอด นี่มาตลาดนัดค่ะวันแรกแดดเพิ่งออกเพื่อนๆแดดเพิ่งออกนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทั้งวันค่ะ วันนี้หนีงานมากอดชั่วโมงหนึ่ง ทละอม สันรา ยายคิดถึงสันรานะยายซอกนะเดสันรา
ไปโรงเรียนแล้วตีน้องหมี
ไปโรงเรียนจ้ะ
สันราคันย้อยเอตเด่น
โอ้ยขีดพี่ เดมินเดมินมอส หิวเขา ร้านก็หิวเขาย่ายก็สิได้ลูก
นี่นะคะอาหารไทย นัน นี่ปอเปี๊ยะ ไก่ ไก่ทอด อ๋อเขาแข่งขันการยกน้ำหนักค่ะ อ๋อเพิ่งจะมีปีแรกตลาดนัดนะ
Femtusen kronor och trean tretusen kronor. Så att det är inte bara ära utan det är även pengar till mat som finns där.
ดูว่าใคร จะแข็งแรง
Men så ser det ut. Så att just